ครับสวัสดีแฟนรายการตู่มัดฟันนะครับ วันนี้เจอพี่ตู่แบบ relax relax สบายๆแล้วก็มาพูดเรื่องเบาๆ ให้สังคมได้เรียนรู้และเข้าใจ กับสิ่งที่พี่ตู่กำลังจะเล่านะครับ วันนี้ไม่เกาะกระแสก็ไม่ได้ละครับ เดี๋ยวจะหาว่าตกกระบวน ก็คงไม่ตกพอจะมีความรู้อยู่บ้างก็มาเล่าให้ฟังนั่นก็คดี ของน้องชมพู่นะครับ เป็นคดีค้างปีมาละ อีกไม่กี่วันก็จะมีการพิจารณาละนะครับ มีการเอาสำนวนมาเปิดกันดูละ แล้วก็ทำไมเป็นคำถามตัวใหญ่ว่าทำไม ผู้ถูกกล่าวหา นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นจำเลย ในทางอาญาไปแล้ว เพราะว่าความผิดที่ กฎหมาย ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เป็นคดีใหญ่นะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ การกระทำก็ชี้เป้าไปที่ตัวลุงพลนะครับแล้วใครๆก็รู้ว่านะชี้เป้าไปที่ชัยพล มันจะมีความเหมือนแล้วก็มีความต่างนะครับ ส่วนความต่างวันนี้ที่เราเห็นก็คือผู้เสียหายนะครับ คือแม่น้องชมพู่เนี่ย ไม่มีทนายที่ต้องไปจ้าง ได้ทีมทนายอาสานะ เข้ามาทำงานให้นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับส่วนผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยควานหาทนายมือเยี่ยมเข้ามาทำคดีให้ตัวเอง ถึงวันนี้อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันจริงๆ ก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาละ ต้องเปิดสำนวนละยังหาทนายมาไม่ได้ ทุกคนสงสัย แล้วทำไม เรื่องจริงๆมันไม่ต้องน่าสงสัยหรอกครับในการจัดรูปคดีเนี่ย เรื่องสำคัญพอจะมีพี่ตู่พอจะมีความรู้กฎหมายบ้างนะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่า ในการจัดกระบวนในการต่อสู้คดีเนี่ยมันจะต้องรู้ข้อเท็จจริง ดังนั้นเมื่อไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ คำว่ารู้ข้อเท็จจริงคือ สิ่งหนึ่งถ้าเป็นทนายเก่งเนี่ย ทนายเก่งนะทนายเก่งสิ่งที่ทนายเก่งเนี่ยเขาจะช่วยลูกความเขาได้ทุกคนที่มาเป็นลูกความเนี่ยเขาช่วยได้สองอย่างถ้าคุณผิด คุณก็ไปรับสารภาพ แต่ถ้าคุณถูกคุณไม่ต้องรับสารภาพ ต่างกันตรงนี้ ถ้าคุณผิดเขาซักคุณจนแหละเขารู้แล้วว่าคุณผิดเนี่ยเขาให้คุณรับสารภาพ นะครับซึ่ง พี่ตู่ถามว่าถ้าเป็นกรณีของคดีคุณชัยพลเนี่ย ถ้าคุณชัยพลผิดถามว่าคุณชัยพลจะรับสารภาพไหม กับทนายแต่ถ้าทนายเก่งอ่ะเขาจะซักคุณ นี่คือความน่ากลัว คนเก่งเนี่ยเขาจะทำคดีให้ใครเนี่ยเขาจะต้องซักคุณก่อนเพราะว่าเขา เอาชื่อเสียงไปเดิมเป็นเดิมพันแต่ถ้าคุณไม่ถูกมาหรือคุณไปไม่ใช่เนี่ยเขาถามคุณเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวคุณก็จนแล้ว ซึ่ง พวกทนายเขารู้ดี มันมีทนายอยู่สองประเภทคือทนายน้ำดีคือกูไม่ ทำคดีให้ใครที่เป็นคนไม่ดี เพราะจะต้องถามก่อนคำแรกที่ทนายจะต้อง ลูกความนะ ถ้าคนที่จะมาหาทนายเขาเรียกลูกความ จะถามคำแรกเลยว่าคุณทำผิดหรือไม่ คำถามเนี้ย <coughs> ก่อนที่ก็จะซักต่อไป เพื่อที่จะยืนยันเวลาที่คุณ อยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่อยู่ในที่เกิดเหตุดังนั้นข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยทนายจะรู้ก่อน ไม่ว่าจะผิดหรือถูกเนี่ยทนายรู้ก่อนทุกคนต้องถามคุณชัยพล ว่าคุณได้กระทำผิด ตามฟ้องไหม เขาจะตามฟ้องไหม ถ้าตาม ผิดตามฟ้องสิ่งหนึ่งที่คุณจะทำได้คือรับสารภาพ ไม่ต้องไปสู้ให้ยุ่นเยินเยอะแล้วเขาก็จะไป เอาหนักให้เป็นเบาให้นี่คือความสำคัญของเรื่องนี้ ดังนั้นสุดท้าย วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็พี่เล็งเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ทนายทั่วประเทศตั้ง 80,000 คนยังไม่มีใครเป็นทนายให้กับคุณชัยพลเลยเนี่ย ก็ต้องถามความต้องการของคุณชัยพลก่อน ว่าให้สู้คดีตามข้อเท็จจริง ที่เป็นจริง หรือสู้คดีตามความต้องการของตัวเองคือจะต้องให้ไม่ผิดให้ได้ถ้าเขาหยดอะไรใส่มาก็ต้องไม่ผิดอย่างนั้นหรือ นั่นแหละคือสิ่งที่จะต้องไปตอบคำถามประโยคนี้ ให้ได้ก่อน บางทีมันจนแต้มเนี่ยเพราะว่า ลูกความของคุณหรือของเราเนี่ยไม่พูดข้อเท็จจริงจริงๆเพราะว่าเคยได้ยินคุณชัยพลพูดหลายครั้งแล้วความจริงไม่จำเป็นต้องมี เรื่องเดียว ความจริงพูดได้ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นี่แหละเป็นปัญหาของทนายล่ะค่ะ <laughs> พี่ตู่ฝาก <laughs> เรื่องข้อเท็จจริง นั่นแหละทนายเก่งๆเนี่ยเขาซักเก่งนะครับพี่ตู่จะบอกให้เขาซักจนรู้ว่าคุณทำหรือไม่ทำอ่ะแหละ สิ่งหนึ่งที่คุณชัยพลกลัวเรื่องนี้หรือเปล่าช่วยไปตอบสังคมด้วยนะครับพี่ตู่ก็ฝากอีกอ่ะ เอาละเรื่องทนายจะเป็นยังไงต่อไปเราจะได้ดูตัวทนายคนไหนที่เขาจะมาว่าความให้คุณชัยพลติดตามดูต่อไปคือเอาทนายที่ ตามใจตัวเองหรือทนายที่ต้องการความถูกต้องเราต้องไปเลือกเอาจุดนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่ตู่ด้วยนะครับขอบคุณครับ